ผมชื่อกั๊กครับ เรื่องราวต่อไปนี้ของผมก็คือ ผมต้องอยู่ที่นี่ให้ได้ ไม่ว่าจะยังไง ผมต้องอยู่ที่นี่ด้วยตัวคนเดียว และต้องอยู่รอดให้ได้ให้ครบ สิบสี่ วัน และนี่คือโจทย์ของผมครับ
มาแม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ
มีคนบอกผมว่า การกักตัวอยู่คนเดียว มันออกจะน่าเบื่อ แต่ผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้วครับ ผมตั้งใจที่จะมากักตัวอยู่ที่นี่ เพื่อรับผิดชอบต่อสังคม เพราะว่ามันไม่ใช่ผมคนเดียว ยังมีคนด้านหลังที่รอเราอยู่ครับ
มีอะไรกินบ้างนะ ก๋วยเตี๋ยว
ช่วงแรกก็ไม่ได้เบื่ออะไร ยังมีความสุขหัวเราะสนุกสนาน กินข้าวคนเดียวได้ สักพัก ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ทำให้ผมคิดถึงไอ้โน่ หรือหมาของผมนั่นเอง พอฝนตก ยิ่งทำให้คิดถึงบ้านไปใหญ่ ขึ้นชื่อว่าฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามเสมอ ผมเลยขอเซลฟี่กับมันสักรูป <laughs> พอตกเย็น ผมก็ต้องซ้อมบอล และนั่งคิดไปทบทวนไป อยู่คนเดียวก็สบายใจเหมือนกัน ไม่มีใครมารบกวน มีเวลาส่วนตัวเยอะ
ว่า
เหรอ แม่อยู่ไหน
บ้าน
ซื้อขนมมาให้กักด้วยนะ
ขนมไรมาถึงบ้านแล้ว
เอา ซื้อที่สหกรณ์นี้
เฮ้ยตาเข้าไปให้แล้วไม่ซื้อขนมมาให้หรอก
อะไรนะ
เดี๋ยวตาไปให้ไม่ซื้อขนมมาให้ไปกินดูน่ะ
ได้เวลาอาบน้ำ หลังจากเหนื่อยมาทั้งวัน หยิบเค้กขึ้นมา ง่ำไปหนึ่งดอก อร่อยมาก น้องปุ๊กปิ๊ก น้องปุ๊กปิ๊ก
คือผู้หญิงนะครับ จะมีการผลิตไข่ประมาณ สี่ร้อย ใบนะครับ ตลอดช่วงอายุไขนะในเพศหญิงก็จะมีความแตกต่างกัน ก็ หน้าที่ในแต่ละส่วนก็จะมีความแตกต่าง
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง
เอา เอาช่องได้ไปก่อน
เข้าใจว่าคน ทุกคน ย่อมมีเหตุผลของการเดินทาง แต่ใจฉันยังอ้างว้าง เมื่อสิ่งที่หวังนั้นยังไกลหนึ่งใจล่องลอยกลางผู้คน ที่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครหนึ่งใจที่ยังต้องเดินไป เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันนั้นไป ฝาก
ฮัลโหล
อะไร
ทำอะไร
นั่งนั่งเล่นโทรศัพท์
เอ้าตอนเมื่อตอนเย็นทำไมไม่รับสาย
เล่นกับเพื่อนอยู่
แล้วตอนนี้ทำอะไร กินข้าวอะไรยัง
กินแล้ว
อาบอาบน้ำยัง
เอาแล้ว
อาแม่อะไรอยู่ไหน
นอนอยู่บ้านลุง
อ๋อเออเย็นนี้ว่างไหม เดี๋ยวแพ็ก ชวนแกเล่นเกม
เออว่างว่างว่าง
อืมอืมเดี๋ยวทักไปใหม่ แค่นี้แหละ
นี่
ปลิวไปตามกระแสใจคน ยังเคว้งคว้างอะไรจุดหมายมืดมน ความจริงใจสุดท้ายไม่มีความหมาย โลกที่มันลวงหลอก มันช่างโหดร้าย หรือมันอาจเป็นโชคชะตาที่ฟ้าได้กำหนดเอาไว้ และยังคงคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึง แม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ
เวลาแห่งความสุขก็มาถึง
ร้อนร้อน
แล้วละ อืม
ไม่ ไม่มี แต่ตอนเล็ก
โอเค มาเร็ว ครับ
ทำไปกิ๊กอะ เป็นอะไรจ้ะ ไอ้มันตกตกแค่นี้แทน
ไอ้โน่เขาหิวแล้วนะ
นั่งซึมไม่โน่นั่งซึม ให้เรากินมัน
แม้หนทางมันจะยังห่างไกล แต่ฉันจะไม่ท้อใจ วันนั้นต้องเป็น จริง